คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องใกล้ตัวนะคะ เรื่องของการไลฟ์ขายสินค้ากันหน่อยนะคะ แต่ละท่านเนี่ยเขามีเทคนิคอะไรยังไง มันก็ต้องมีแหละ ไม่งั้นยอดขายจะปังได้ยังไงนะคุณผู้ชมโดย Shopgenix ค่ะ จัดงานปั้นยอดขายหลักล้าน มีผู้ให้ความสนใจจำนวนมากเข้าร่วมงานนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณธานัทจารุฤทธิไกร ซี อี โอ และคุณวรานิชธนพิษวิวัฒน์ ซี ไอ โอ ผู้บริหาร Shopgenix เอ็ม ซี เอ็น ได้รับรางวัลยอดขายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ถึงพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่
นี่แล้วก็ภาคปฏิบัติซึ่งเราจัดกันต่อเนื่องจัดกันมาหลายครั้งแล้ว
จัดงานฝึกไลฟ์สดภาคปฏิบัติเพื่อปั้นยอดขายหลักล้านกลางห้างเป็นครั้งแรกของ Shopgenix ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งที่เราจัดอีกแล้วนะครับ feedback ทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยก็ดีทุกครั้งเลยเพราะทุกคนนะรู้สึกได้ตื่นเต้นวันนี้เรามาเห็นคนอื่นเขาไลฟ์ตัวเราก็ได้ฝึกไปด้วยเป็นภาคปฏิบัติผมรู้สึกดีนะฮะที่วันนี้ผมเห็นหลายคนนะฮะ
กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อฝึกขายของด้วยการไลฟ์สด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานกว่าห้าร้อยคนนะคะโดยได้รับความสนใจจากผู้คนที่เดินไปมา
ที่กลัวกล้องนะฮะไม่กล้าไลฟ์สดนะฮะแต่วันนี้นะฮะเขาเนี่ยคือความกล้ามากขึ้นแล้วเรารู้สึกดีใจได้เทคนิคได้ความ
เหล่าครีเอเตอร์และผู้ที่สนใจขายของออนไลน์เข้าร่วมงานมากมาย สำหรับกิจกรรมภาย